ຫຼາຍເລີຍ ປາໂຈກ ປາເພຍ ຂາຍໂຕເທົ່າໃດ ໄກ່ສົດໆ ໄຂ່ມົດເນາະ ສຸດຍອດເລີຍ ຄະນ້າບອນ ໝົກປີ້ງສົ້ມໝູ ໄສ້ກອກ ໝາກຫຸ່ງເນາະ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆທຸກໆທ່ານທຸກຄົນ ຕອນນີ້ Pailinsai ກໍກັບມາທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ພາໄປທ່ຽວຢູ່ທີ່ປະເທດຫວຽດນາມເນາະ ໄປຮາໂນ້ຍແລ້ວກໍຊາປາເນາະ ຊຶ່ງວ່າວັນນີ້ຈະພາທຸກໆທ່ານທຸກຄົນເນາະ ມາເລາະຕະຫຼາດອິນຊີເນາະ ຫຼືວ່າຈະເປັນຕະຫຼາດປອດສານພິດຢູ່ທີ່ໃຈກາງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນແຫ່ງນີ້ເນາະ ຊຶ່ງວ່າເພິ່ນກໍຈະມາຂາຍເປັນຜັກເນາະ ຫຼືວ່າເປັນອາຫານອື່ນໆເນາະ ຢູ່ທີ່ສູນການຄ້າລາວໄອເຕັກເນາະ ຊຶ່ງວ່າຕະຫຼາດນີ້ເພິ່ນຈະເປີດແຕ່ວັນພຸດແລ້ວກໍວັນເສົາ ຕົວນີ້ເພິ່ນເອີ້ນໝາກກ້ຽງ ໝາກກ້ຽງນ້ຳເຜິ້ງເນາະນີ້ເນາະ ເຫັນເພິ່ນຕິດຢູ່ຫັ້ນເນາະ ກິໂລໜຶ່ງ 20,000 ກີບເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ໜ່ວຍບາງໃຫຍ່ເນາະ ສົດໆເລີຍນະເນາະ ນີ້ເນາະ ໝາກກ້ຽງນ້ຳເຜິ້ງເນາະ ແຊບເລີຍ ເພາະວ່າເພິ່ນເອົາມາຈາກໃສພຸ້ນເນາະນີ້ເນາະ
เที่ยงอาจจะ
เนาะ
โล 23
โล 23 บ่ โอ้ แม่น 20,000 เนาะ
ข้าวบ่ได้นะเจ้า
โล 23,000 มาแต่ไสนี่หมากเกียง
เมืองสิงห์หลวง
โอ้ มาแต่เมืองสิงห์เนาะ โอ้ มาแต่เมืองสิงห์ ຫຼວງນ້ຳທາພຸ້ນເນາະນີ້ເນາະ ໝາກກ້ຽງນ້ຳເຜິ້ງເນາະນີ້ ຫຼາຍເລີຍເນາະ ໂລໜຶ່ງ 23,000 ເນາະນີ້ເນາະ 23,000 ເນາະ ແຕ່ຈະມີໂລ 20,000 ເດ້ເນາະ ຈະໄປຕາມລະດັບເນາະ ໂອ້ ຈະມີໜໍ່ເນາະຊ່ວງນີ້ເນາະ ອັນນີ້ມັນໜໍ່ເນາະ ໜໍ່ຫວານເນາະ ໄປເຮັດແກງເນາະ ໜໍ່ຫວານ ໜໍ່ຂົມເນາະ ໜໍ່ຂົມ ແຕ່ຕົ້ນປີນີ້ຈະບໍ່ຂົມເນາະ ຈະຫວານເນາະ ດົນໆໄປແລ້ວຈະຂົມເນາະ ໜໍ່ນີ້ເນາະ
ຂອບໃຈ ແມ່
ອັນ ນີ້ນະ
ไอ้ซิมมักแตงบ่
ອັນນີ້ໝາກແຕງເນາະ
ซิมไหม
ເພິ່ນເອີ້ນວ່າໝາກແຕງຫຍັງນີ້
แคนตาลูปเจ้า
ຄັນຕະຫຼົບນະ ໂອ້
เขาปลูกเองเด้อสวนเขาเอง
ຄັນ ຕະຫຼົບເນາະນີ້ເນາະ
อันนี้มันสวนเขาเองแทงตู้ไข่มุก พันไข่มุก
ຄັນຕະຫຼົບມາແຕ່ໃສນີ້ ປູກ
เขาปลูกเอง
ຢູ່ວຽງນີ້ຫວາ
แม่ปลูกอยู่บ้านหอมนี่
อ๋อ ປູກ
หาก็ตัดเมื่อวานนี้
ຢູ່ບ້ານຫ້ອມເນາະ ອໍ ນີ້ເນາະ ຄັນຕະຫຼົບເນາະ ເຄີຍກິນໄດ້ຢູ່ທາງໃຕ້ປາກເຊເນາະ ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ເພິ່ນກໍຂາຍຄືກັນເນາະ ເພິ່ນກໍປູກຄືກັນຢູ່ບ້ານຫ້ອມເນາະ ແຊບເນາະ
แซ่บได้บ่เอาบ่เอาจักโลบ่
ໂລໜຶ່ງກໍໄດ້
โล20,000เจ้า
ໂລໜຶ່ງ 20,000 ເນາະ ອັນນີ້ເນາະ ໝາກແຕງຄັນຕະຫຼົບເນາະ ແຊບຢູ່ເນາະ ຫອມໆກອບໆ
โดย
ໂອເຄ ເອົາໄປຊິມໂລໜຶ່ງ <laughs> ເອີ
เอาโลนึงน่ะ เอาเป็นโลครึ่งเอาบ่โลนึงซอกยากยากเนาะ
ກໍໄດ້ຄືກັນເນາະ
โอ้นี่ได้โลนึงถ้าแผ่มันเจ้า
ได้ว่ะโอเค
โลขีดนี่โลขีดหนึ่ง
ได้ซ่องหน่วย
<laughs> สาหัสเติมเติม
โอเคโอเคอ่ะขอบใจละนะจะมีแคนตาโลนจะมีมักพร้างแน่นอนยามนี้เริ่มมีมักพร้างแล้วเนี่ยนะส้มบาว่านเนี่ย
อันนี้วะส้มหวานดิเจ้าของคนเดียวกันบู้
ส้มบานว่ะโอ บัวค่ายโหลดได้เนาะบ่เป็นยัง
โล 20,000โล20,000
โลซาวหันนะโอเคเจ้าเจ้าขอบใจเจ้า นะอยู่นี้เนาะจะมีป่านะเนี่ย ป่าสดๆเลยนะนี่นะ ป่าน้ำคลองนะเนาะ ส่วนล่านี้มันจะเอามาแต่ใต้พุ่นเนาะป่าเนี่ยเนาะมาแต่ปักเส อ๋อเนี่ยเนาะป่า ปลาเข่งแล้วเนี่ยเนาะโตง่ายเลยเนาะ สุดยอดเลยนะจะมีหลายคนมันก็มาซื้อเนาะป่า นี่เนาะหลายเลยป่า อันนี้ปลาในแล้วนี่เนาะ ปลาในปลาโจก สดๆเลยเนาะสุดยอดเลยเนาะนี่เนาะ ตอนสอนเลยเนาะ นะอันนี้ปลาเข่งแล้วนี่เนาะ โหลได้บนนี่เนาะปลาเข่งเนี่ยเนาะ
สาม
โหลได้กัน
3โล 1บ่เข้า2
130,000เนาะนี่เนาะอันนี้จะเป็นหมูเนาะมาตลาดกันมื้อนี้ <laughs> ได้แล้วบ่ป่ายังอ่ะ
นะ จะห้าพี่ปะ
นี่เนาะ
เฮ็ดได้ไหนตัวนี้
ตอนสอนเลยนะ
เลือดซีนบ่หรือตัดตอน
เอาไปปิ้งเอาแซ่บป่าเนี่ยนะ
ตัดตอนตัดตอนเนาะ
นี่นะ ปลาโจกปลาเพี้ย ล่าเลยเนาะ ปลาปากนะ สุดยอดเลยเนาะอยู่นี้เราก็จะค่ายเป็นป่าเนาะล่ายเนาะ
ปลานิลได้ปลานิลปลาขาวปลา
เนาะอันนี้ก็ปลาคือกันนะนี่ อันนี้ปลาซิวป่ะนี่เนาะตัวน้อยเนาะ
ปลาซิวอ่ะ
ปลาซิว
อันจานหนึ่งจานละ20
นี่เนาะอันนี้ปลา
สามจาน50
ปิ้งก็มีเนาะ ซิวปลานิล
ตลาดหัวดิน
หลายเนาะจะมีปลาดุกปลาคอแด้เนาะ อันนี้ปลาทู
เอา
นี่ไก่นะนี่นะ
ไก่ลาดเด้อจ้า
ไก่ลาด ไก่ลาดไก่งวง
ไก่ลาดไก่งวงไก่ตอกลูกดำ
เนาะ ไก่งวง นี่เนาะไก่ดุกดำนะ แต่แซ่บนะไก่ดุกดำนะ
มาซื้อเด้อตลาดสดเด้อ
เลยค่ายโตได้ไก่ดุกดำนะ
ไก่ลูกดำโลนึง 95,000
โลนึง90ขันบ่ดำเด้เท่าไหร่
บ่ดำ80
บ่ดำ80เนาะตัวดำนี่95เนาะ ไก่งวงมีเป็ดได้เนาะไก่งวงเป็ดแด
ยิ้มได้แม่แม่ค้า
นี่นะจะมีนกเนี่ยอันนี้นกกระทาเนาะ นี่เนาะ สอนเลยอันนี้มันในเนาะ ในไก่เนาะ แต่แซ่บเนาะไข่ในท้องเลยเนาะ เนาะ ไข่ในท้องเอาไปหมกเนาะแซ่บ อันนี้ปลาหนินนะนี่นะ ว้าวเนาะ อยากปลาตายนะปลาหนินปลาในนะ <laughs> สดๆเลยนะ
ป่าบ่แม่ปลาในปลากินหญ้าปลา
ยอดเลย หลายป่า
ป่าเด้อป่าเด้
ป่าเด้อป่าเด้อเนาะ
อ ป่ายัง
อันนี้กุ้งนะนี่นะมีกุ้ง ลายเนาะ
อันนี้เราสั่งเปลี่ยนให้เลย นี่นะไม่ปะ
ตัวเรื่องงาม มาละอันละก็มา
นะอันนี้ก็กุ้งนะนี่นะ กุ้งอย่างเป็นๆอยู่นี่นะ กุ้งแม่น้ำเหรอกุ้งน่องเนาะ
กุ้งธรรมชาติเด้อ
กุ้งธรรมชาติเนาะนี่เนาะจานเท่าได้บ่นี่
อันนี้20,000อันนั้น40
3,040เนาะนี่นะมันจะมีตัวน้อยนะตัวน้อยกับตัวประมาณนึงเนาะบ่ได้ใหญ่เนาะนี่กุ้งนี่เนาะ กุ้งน้อยเนาะ
ข้าวบ่อย่างซอย
นี่นะสุดยอดเลยเนาะ
สามตัวหรอก
ลายนะอันนี้เป็นเป็ดนะนี่
รอนสำเพ็งอันที่ว่า จ้างกับเจ้าตัว5,000 ยังลก
<laughs> ซื้อแล้วก็จะขั่วให้เลยนะ <laughs> ไอ้ดีนะนี่เนาะ จะมีหลายๆคนนะก็จะมาซื้อเนาะ ตอนเช้านี่อาหารการกินเนาะจะเป็นพืชผักเป็นปลาเป็นซีนยังสดๆเนาะอันนี้ปลาเนาะ สะอ่อนเลยนะ อันนี้นะปลา หลายชนิดเลยปลา นี่นะสะอ่อน จะจัดเป็นระเบียบเลยนะ วางค่ายนี่ มีนี่ปลาคอเนาะมีปลาคอ
ปลาเด้อปลาธรรมชาติอ้าย
ปลาธรรมชาติเนาะเนี่ยนะก็จะ
ปลาน้ำของ
นี่นะเพิ่นสามารถเพิ่นจะขั่วให้เนาะสามารถซื้อแล้วขั่วให้พร้อมเนาะ นะมาเลาะแต่ละเทือนี่นะสะอ่อนนะป่านะหลายๆเนาะ นี่นะ ปลาน้ำคลอง
โลหกไล่โลครึ่ง ลดให้8,500
แต่ตัวใหญ่ๆเนาะมาแต่ ป่า หลายๆนะอันนี้ หลายชนิดเลยนะปลา เคิงปลา
อยู่โคตรป่า
เคิงปลาแค่ปลาอย่างนั้นนี่เนาะ
ตลาดนี่นะ
ปลา นี่นะ ปลาโจกนะอันนี้ไล่นะปลาโจกนะ อยู่นี่ไข่มดก็ดีเนาะ จะมีไข่มด ผักหวานเนาะ ช่วงนี้เนาะจะมีไข่มดไล่เนาะ ไข่มด แกงใส่ผักหวานเนาะนี่นะ สุดยอดเลยนะ สดๆเลยนี่นะ ไข่มดนะ จะมีมะข้อนะมะข้อก็ยังมีเนาะช่วงนี้นะนี่นะ มะข้อบายๆนะบายๆก็แซ่บไปกัน ง่ายเลยเนาะ มีไข่เป็ดไข่ไก่นะ
แม่3 โลพอดีแม่
อันนี้เป็นปลา ลาย
ว่าจังไดแม่นซีนบ่
เลาะไปเลาะมาแล้วก็งงนะหัวเสี่ยวเนี่ยไล่เพราะว่าป่านะ จะมีไข่นะเป็นไข่เป็ดเลยนะ
ไข่เป็ดไข่ไก่กิน
ไข่เป็ดไข่ไก่ไก่ลาดเป็ดลาด
ไก่ลาด
นี่เนาะเป็ดนะ
ไก่เทศบ้าน
เห็ดปิ้งเนาะปิ้งเป็ดแซ่บ นะ
มียังพอ
อันนี้ก็มีกุ้งมีปลา ยอดเลยเนาะนี่เนาะ นี่นะอันนี้กับปลาคือกันเนาะเนี่ย นี่
ไหนมา
กันในเนาะนี่เนาะ คล้ายๆน่าจะมีไข่แล้วเนี่ยท้องใหญ่ ปลาในปลาดิน นี่นะปลา
กินแต่ป่าแล้วจ้อยจอย
จะมีปลาล่าแต่นะเนี่ย
บ่
มีปลานะ ซึ่งว่าตลาดนี้เนาะเพิ่นก็จะเปิดตอนเช้าเนาะประมาณ 5-6 โมงว่านี่เนาะ แล้วเพิ่นก็จะปิดประมาณ ตอนบ่ายเนาะตลาดนี้เนาะ นี่นะจะมีเป็ด
เด็กงามๆตัวเขาแพรใหม่ๆ
นี่เนาะปลาเนาะนี่เนาะ ล่าเลยเนาะ
ได้30,000 มีเลย
นี่
อันเจ้าไปลองเบิ่งแถวคุณเด้อนี่
โอเคไล่ว่าปลา <laughs> ที่นี่เนาะ สุดลายเลย ກໍມີກົບເລີຍນະເດນະ ອັນນີ້ມັນກົບນະเนี่ยนะ ผัดกะเพรานะแซ่บนะกบมีห้อยนะ ปลาดุก อันนี้นะเขาจะออกสี แดงๆเลยเนาะงามนะปลานี่นะ
Pailinsai
โอ้นั่นวะ
ช่วยเดี๋ยวแม่
ปลาคอนะตัวใหญ่นะ ยอดปลาคอปลาบู อันนี้มันปลาบูนะเนี่ย อันนี้ปลายังบ่เนี่ยนะปลาแซ่บปลารสนะ กิโลเท่าได้เนี่ยปลารสเนี่ย
โลนึง200,000
โลนึง200,000นะโอ้นี่นะ ปลารสนะคล้ายกับปลาลาดเนาะแต่ว่าต่างนั่นเองเนาะตัวนี้จะตัวสั้นกว่านะมีห้อยมีอย่างเนาะ
ปลาลาดมันจะโตลาย
<laughs> ปลาลาดตัวลายนะ อันนี้จะมีไข่เป็ดไข่ไก่นะนี่นะ จะเริ่มมีมักม่วงเลยนะ ก็จะมีปลานี่นะอันนี้อยู่นี่เนาะปลาแห้งนะ ปลาแห้ง
ข้อเมืองแวนน่ะนี่นะ
นะ นี่นะจะมี ผักกว้านไข่มดเนาะช่วงนี้ก็มีไล่คือกันเนาะ มีผักอย่างเนาะ อยู่ดี มีมากเพื่อมากอึเนาะ ไล่เลย
ซุกตัวนี่
นะ
รับประกันเลยโน
ได้กำไรหน่อย
ต้มตีนงัวนะนี่นะ
เปียกเด้อ
นี่นะมีค่ายมากเผ็ดนะ เผ็ดมีผัก ไข่มดนะสุดยอดเลย นี่นะ ไข่มดมีไล่ตรงนี้นะนี่ ละลายนะไข่มด อันนี้มันมากอย่างเบื้อนี่นะ แต่แซ่บนะมากอันนี้นะ
ขายเนี่ยได้
อันนี้มันจริงรีดนะนี่นะ
จานละซาว
อันนี้เป็นนก กระทามีไข่นะนี่ ไข่ไก่ลาดเนาะตัวนี้
ขายมันบ่มีหมู
ไก่ลาดไข่เป็ด
4 โลไป
ผักหลายๆ โอ้อันนี้มันมาก น้ำนมนะนี่เนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มมีเนาะมากน้ำนมนะ ไข่หมด อ่อนสอนนะไข่หมด นี่นะละลายเลยเนาะ ว้าวนะ นี่นะทีนี้มันก็จะมีค่ายเป็นเส้นนะเส้นเฟอร์
เสียงขวางแซ่บๆเด้อ
เส้นเฟอร์เสียงขว้างนะนี่เนาะ
เปียกเสียงขวาง
มีข้าวเปียกเส้นเฟอร์อยู่นี่นะมีข้าวปุ้นแดงนะ แล้วก็จะมีค่ายซีนเนาะนี่ อันนี้เป็นซีนงัวนะนี่เนาะ
บ่เมาตู้อายไหม
งัว
ซีนงัวเนาะ นี่มีผ้าลายได้มาเลย
มีหรือบ่
เรียกผ้าลายเนาะโอ้เนี่ยแซ่บเลยนะ
อะไร ก้อนมีครบชิ้นงัวน้อยบ้านเฮา
เลยช่วงนี้ค่ายกิโลนึงแค่ไหน
ไปไอ้ซ้อวะซื้อน่ะ
โลแสนสาว
แซ่บสาวโอ้คือเกาเนาะสามเกานะอันนี้เป็นเพียเนาะ
บ่น่า
เทียบฝา10,000
เพียแซ่บเลย
ซ้อวะ
อันไหน
ซื้อโซ่นะไอ้ซ้อวะ
นี่นะอันนี้เป็นซินหมูเนาะนี่นะ ซินหมู กิโลเท่าไหร่ซินหมูเนี่ย
ชิ้นหมูโล85เจ้า
กิโล85เนาะโอ้นี่นะซินหมู กิโลหนึ่ง85
กิโลนึง85อยู่นี่ขายแต่หมูลาดเจ้า
อันนี้หมูลาดป่ะเนี่ย
แม่นแล้ว
ไปเรียน
นี่บ่
เอาเป็นดุกข้างเนาะกิโลหนึ่ง85หมูลาดนะ
หมูลาดเจ้า
โอเคนี่นะสดๆไม่ไหม้เลยเนาะนี่นะ
แม่นสดๆ
ตัวนี้จะเป็นซีนงัวแล้วเนี่ยนะไม่ไหม้เลยนะนี่นะ
ไม่ซอยจุบอ
อันนั้นจะเป็นยอนะซอยจุเนาะแซ่บเลยนะนี่นะ
แซ่บขนาด
แซ่บขนาดเลยนะสดๆใหม่ๆเลยจะมีตับมีย่างเนาะซอยจุเนาะ <laughs> ซอยจุใส่เพี้ยเนาะแซ่บเลยเนาะ ใหม่ๆเลยเนาะ เห็นหมูสิ้นงัวนะอยู่นี่นะผัดข่ายอย่างนี้เนาะ มีไล่เลยเนาะ ตัวนี้ก็สิ้นหมูเนาะ อาจจะเป็นสิ้นหมูลาดเนาะมันค่ายอยู่นี่ ไล่เลยเนาะหมูลาด อะไรเนาะ ใหม่ๆเลย อยู่นี่มีค่ายครับ ไปดี นะทีนี้มันจะมีค่ายข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองเนาะ ข้าวเหนียวมะม่วง18,000เนาะกล่องหนึ่ง <laughs> จะมีสปาเกตตี้มีอย่างไรนะ เนาะตัวนี้เป็นโยเกิร์ตป่ะเนี่ย
โยเกิร์ตธรรมชาติเฮ็ดเองเด้อ
โยเกิร์ตนะเนี่ย
เจ้า
โยเกิร์ตแซ่บๆ แซ่บเลย เนาะจะมีมะพร้าวด้วยเนาะนี่เนาะ ก็จะมีอาหาร นะอาหารแบบ พื้นบ้านอาหารสุกเนาะอยู่นี่เนาะ อันนี้คะน้าบอนหมกไข่หิน มีออล่ามเนี่ยแต่แซ่บออล่าม มีออล่ามมีอ้อมขี้เหล็กเนาะตอนนี้อ้อมขี้เหล็ก หมกหน่อไม้แล้วก็จะมีปิ้ง อันนี้ปิ้งไส้กรอกนะอยู่นะ
ปิ้งไส้กรอกแซ่บๆ
ไส้กรอกแซ่บๆเลยอยู่นี่ นี่นะไส้กรอกนะ อันนี้เป็นซีนนะนี่ว้าวเนาะ ปิ้งซีนซีนปิ้งอันนี้ ซีนหมูนะซีนแดด ซีนแดดเดียวนะเนี่ยนะมีปิ้งส้มหมูไส้กรอก นี่นะ แซ่บเลยนะนี่นะ ปิ้งส้มหมู แซ่บเลย นี่ปิ้งเผานะนี่นะ ปิ้งจะได้เนี่ย
3,000
ปิ้ง3,000เนาะอ๋อปิ้งเผาปิ้ง3,000กีบเนาะ ใส่กรอกเลยเนาะอยู่นี่นะมีจะมีส้มมีว่านมีโอเครื่องเนาะนี่เนาะ ว้าวเนาะสุดยอดเลยเนาะ สามารถมาซื้อแบบเป็นอาหารประเภทอาหารสุกได้เลยเนาะนี่เนาะ นี่เนาะ มีมัมแต่เนาะอยู่นี่เนาะขายมัมเนาะ ปิ้งใหม่ๆอยู่นี่เนาะ โอ้อันนี้หมูปิ้นเนาะนี่เนาะ <laughs> แซ่บเลยหมูปิ้นอันนี้เป็นเป็ดเนาะนี่นะเป็ดพัดโลอ๋อขายตัวได้เนี่ย
แสนสาว
ตัวหนึ่ง120,000เป็ดพัดโลเนาะแต่แซ่บเลยเนาะ แล้วก็จะมีอาหารการกินเนาะ หลากหลายเลยเนาะบ่ว่าจะเป็น อาหารสดๆหรือว่าอาหารสุกเนาะเขาก็จะขายอยู่นี่เนาะ มักเล่น เนาะ งามๆเลยเนาะมักเล่นเนาะ มีมักเล่นอันนี้มากยังนี่ โอ้มักเผ็ดเนาะตัวนี้เนาะ นะฮะนะฮะเนาะมักเผ็ดมักเผ็ดป้อมเนาะตัวนี้เนาะ เนาะ อันนี้จะเป็นกะหล่ำปีป่ะเนี่ย กะหล่ำปีซี่บัวเนาะมีห้อมบัวนะ อยู่นี่เนาะมีไล่เลยเนาะพืชผักสดๆเลย นี่นะมีผักสลัดแบบนี้นะ แต่แซ่บนะผักสลัดนะ มี หัวผักแดงเนาะ นี่นะผักสดๆเลยนะตอนเช้า นี่นะ นี่นะอันนี้ผักสลัดนะสลัดกรอบนะ มีผักกาด ได้ดีอันนี้ผักสลัดเนาะเห็นอยู่นี่มีซองชนิดเนาะนี่นะ อันนี้ผัก กรอบเนาะ อ๋อ นี่นะเฮ็ดยำเนาะเฮ็ดยำเนาะแซ่บเนาะ <laughs> นะนี่กะหล่ำปีนะ กะหล่ำปี ได้เลยเนาะ นี่นะ สลัดกรอบนะ งามงามเนาะเนี่ยเป็นหัวนี่นะ ไม่ไหม้เลยทรมาเนาะนี่นะ ดูว่าค่ายเป็นโหลถ้าได้ตอนนี้ โหล10,000เนาะโอ้ นี่นะเพิ่นจัดเป็นระเบียบเนาะงามเลยเนาะ มีผักบงแล้วเนาะมีไล่เลยเนาะพืชผักเนาะ จะคึกคืนเลยเนาะมื้อวันเสาร์เนาะ มื้อวันเสาร์นี่คนก็ จะมาซื้อเครื่องไล่เนาะ อ่ะนี่ค่ายมะกล้วยนะเนี่ย นี่นะ มะกล้วยน้ำ มะฮุ่งแล้วนี่นะ บายดีนี่นะ <laughs> อันนี้เรามีมักฮุ่งเนาะไล่เลยเนาะ มักฮุ่งมักละมุดอันนี้มักละมุดตอนนี้นะ มีมักอื้อมีอย่างไรเนาะไล่เลยเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะตลาดสด นะหรือว่าจะเป็นตลาดปลอดสารพิษ อยู่ที่ ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะมันก็จะ มาตั้ง อยู่ที่ ศูนย์การค้าลาวไอเต็ก เนาะก็จะมีอาหารหลากหลายเลยเนาะเพิ่นก็จะเปิดทุกๆวันพุธและวันเสาร์เนาะ อาทิตย์หนึ่งสองมื้อเท่านั้นเนาะ ก็จะเริ่มเปิดประมาณ 5-6 โมงเนาะประมาณตอนบ่ายเราซื้อว่ามื้อนี้ก็ซื้อได้หลายอย่างอยู่นี่เนาะ ซื้อซีนหมู เนาะจะมีมากแคนตาลูปแด่มะกล้วยมะพร้าวแล้วก็มีผักแด่จำนวนหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีผู้คนเนาะมารอในไล่เลยเนาะ นี่นะรถก็จะจอด คือว่าเต็มอยู่แถวจุดนี้เลย Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี